เออใกล้
คุณผู้ชมครับขณะนี้ถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยสดงดงามอยู่ในรถนะครับซึ่งเส้นทางที่เดินทางไปสู่ ขอนหาดเรดิโอนะครับที่เลี้ยงสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ดีเจทูนเรดิโอนะครับ นัดแฟนคลับ เอฟ ซี ของดีเจทูนเพื่อเลี้ยงพบปะสังสรรค์วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ตึงกันทีนี้บอกออกโตมันชวนนั่นมันมีคนชวนออกโตมาเล่ว่าวัวควายก็อยู่กลบไม้
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ
เปิดตูมาปั๊บเอ็นพวกเรานางลง
ตอนนี้ผมอยู่บนอาคารหอประชุมที่ร้านอาหาร
ลงลาว ว่านี่ถึงกรุงเทพห้าคืนกับ
หลายยายกอบ อยู่ที่ตำบลขอนาดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้
ห้าคืน ซึ่งไม่ความว่าสิ่งที่เรากินนั้น อ่า
มาในนามดีเจ
โลกม่วงโลกม่วงที่โยนที่ท่านี่เราควาย
วิเชียรด้วงพริม นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดีเจทูน
ถึงโลกโอ โลกโอโลกม่วงเวทปลาเราไม่มีโลกโอเราไปตึง
ดีเจทูนนะครับซึ่งเป็นดีเจชื่อดัง <coughs> ที่จัดรายการอยู่
ปั๊มก็กำลังรถไฟครับแล้วก็ปลดกินบ่อยเอ็มนะครับอยู่บ่อยเอ็ม
ที่
เนี่ยเคยที่ท่านี่ทำไมเนี่ยเคยลืมไหมเนี่ยเคยก็ใกล้คนนั้นกินเท็จก็ไม่ตันลืมทั้งหญ้าก็ไปเดี๋ยวก็ลืมพวกเราได้มากินโต๊ะนั่นไม่กูวิธี
ขอนาดเรดิโอ แล้วก็ ลิงก์สัญญาณเครือข่ายไปยังคลื่นเอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม แล้วก็อีกหลายๆคลื่นนะครับที่ดีเจทูน
นี่คือเรื่องจริงครับ จนว่าผมมาถึงกรุงเทพ
ได้จัดรายการ
ไม่เบียกันแล้วเพ่พวกเรา
จนมีแฟนคลับเยอะแยะทีเดียวนะครับวันนี้เลี้ยงปีใหม่
ตั้มปลื้อลาวมาถึงกรุงเทพแล้วมันถึงบ้านเรากันลาว
เลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับ
ใจวิชานั่นแหละครับ อ้ากินกลางตามมาจนตลอด
แฟน แฟนรายการนะครับ
เอาวิชาห้าตัวรอดจนมาวันนี้ผมเลยบอกว่า
เอฟซีของดีเจ ดีเจทูนนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งวันนี้ก็มีผอทวัฒวีชน
เรา ไม่มีความพร้อมเกิดขึ้นได้
พอขึ้นในเอ็มร้อยสามแล้วก็มีดีเจ
ใน ความสำเร็จความสำเร็จไม่สามารถเกิดขึ้น
หนุ่มเมืองคอนและก็ผมดีเจวิเชียรด้วงพริมก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมสังสรรค์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับขณะนี้อยู่ในบรรยากาศของการถ่ายรูปหมู่
กับความพร้อมได้ ความสำเร็จเกิดจากความที่เราไม่พร้อม
ร่วมกันนะครับซึ่งทุกคนที่มาด้วยหัวจิตหัวใจมาด้วยแรงจิตแรงใจแรงศรัทธาของดีเจทูนขอนาด เรดิโอนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ได้ พูดพบปะสังสรรค์กันบน หอประชุมด้านบนเสร็จแล้วก็ได้มาถ่ายรูป ร่วมกันเพื่อเก็บภาพบรรยากาศแห่งความทรงจำไว้เป็นที่ระลึกนะครับคุณผู้ชมครับครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับนี่คือบรรยากาศทานอาหารตอนเที่ยงนะครับหลังจากที่
มาเวลาดีเลยมั้ง ดีก็ทุ่งนำท่วมนะครับบ้านเราเรียกว่าน้ำท่วม
ดีเจทูนพูดปะพูด
นะครับ ท่วมเยอะ
พบปะพูดคุยกับเอฟซีของ
นะครับในบ้านเราเรียกท่วมท่วมเลยรถเนี่ย นะครับแต่แรงแรงแรงรถนะครับ
ดีเจทูน ขอนาดเรดิโอแล้วนะครับก็ถึงคิวบรรยากาศของการรับประทานอาหารเที่ยงกันนะครับก็
อากาศร้อนขึ้นนะครับ ขึ้นผมอยู่ นะครับอ่าก็ตามต้องมากับผู้หญิงกันมานานแล้วก็มาก็คือที่เปรย์เนี่ยดีเจไม่เคยทำ
รู้สึกว่าอาหารก็อร่อยดีนะครับอร่อยดี นะครับต้องขอบคุณดีเจทูนไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ได้จัดเตรียมสถานที่แล้วก็จัดเตรียมอาหารมาเลี้ยง
ไม่เปรย์แต่ก่อนแต่โดนนะครับก็ปลอดใจ
เอฟ ซี ของดีเจทูนครับนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวถ่ายคลิปวิดีโอครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากร้านขจรเกียรติฟาร์มวังไซเดิมนะครับบริหารงานโดยคุณดำสุวรรณรัตน์ ติดต่อได้ที่หมายเลขศู นย์ แปด สี่ หนึ่ง ตองแปดหนึ่งห้านะครับ ขอฝากไว้ด้วย